สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ มีกิจกรรมน่าจะเป็นกิจกรรมนั่นแหละนะครับ ก็มาดูกัน นะครับ ผมก็มาเห็นครั้งแรกนะ ผมก็กดเข้ามาดูนะครับ มันเป็นแผนการมอบของขวัญครั้งใหญ่ของฮาซึเนะนะครับ จะเข้าไป พบกับเรื่องราวสุดพิเศษนะครับ เรื่องราวของฮาซึเนะและซิโอรินะครับ โอเค ผ่าน quest ไปจนพบบอสนะครับเพื่อสะสม ตราพิชิตและนำไปแลกของขวัญสุดหรูนะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนมั้ง ชิ้นส่วนความทรงจำเป็นเพื่อน กับฮาซึเนะและ ชิโอริ น่าจะเป็น2ตัวนะครับได้รับ item สำหรับ login วันที่1ฮาซึเนะ เดี๋ยวผมดูฮาซึเนะผมก่อน ตัวธนูไหม ชิซึเนะไม่ใช่ตัวไหนวะฮาซึเนะ ก็ช่างมันเถอะ ผมไม่รู้ว่าฮาซึเนะมันตัวไหน ตาพิชิต ดู quest ภารกิจกันเถอะ อ๋อก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสู้ดู item นะครับก็จะได้ตัวบอสนะครับ กล่องที่สามารถสุ่มรับอุปกรณ์ได้ แล้วก็ตาพิชิต หลักฐานการเอาชนะปีศาจในช่วงกิจกรรมและรวบรวมตาพิชิตเพื่อแลกของรางวัล อ๋อเพื่อเราจะเอาตาพิชิตเพื่อที่จะไปแลกของรางวัลแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเอาไปสุ่ม อุปกรณ์นะครับอยู่ที่ตรงกาชานะ ใช่ไหมได้อยู่ที่กาชาแหละตัวนี้ ตัวบอส สามารถ ใช้เพื่อสู้กับบอสได้โอเค อันนี้น่าจะ ไหวมั้ง แต่ว่าผมว่า damage มันน้อยไปว่ะเมื่อกี้ auto ไปเลย ตอนนี้น่าจะ easy นะครับแต่ผมว่ามันตีแรงมากเลย3 wave เลยเหรอ โอ้โห ผมว่ามันตีไม่ค่อยเข้า จริงๆนะ แต่เรามีตัว heal มานะครับมีตัว heal มา2ตัวนะ ตัวนี้ก็เพิ่ม damage จิกะก็เพิ่ม damage เลเวลที่3พิชิตกันเลย ลองมาตอบแทนแบบสุ่มจะแลกได้อะไร อ๋อมีแลก10ครั้งนะครับใช้10ครั้ง ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่เดี๋ยวนะผมอ๋อมีอันนึง โอเค มันก็จะได้สุ่มเหรอ ดูรางวัล ไอเทม มี Memory Piece ของชิโอริ 20 อันด้วยนะครับ ของรางวัลทั้งหมด ระดับ มันก็จะมีระดับนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดได้ครบทุกอันนะ อยู่ที่อยู่ในนี้นะ เราก็กด reset นะ reset ของรางวัลได้ทันทีเมื่อได้รับไอเทม reset ของรางวัล จากการใช้ตาพิชิตและของรางวัล หลังจากได้รับรางวัล reset ของรางวัลคุณสามารถแลกรับรางวัล ในระดับเดิมได้โดยไม่ต้อง reset อ๋อ ถ้าคนที่ ยังได้ไม่ครบอย่างนี้เหรอ ก็แลก เรื่อยๆได้ ถ้าไม่กด reset นะ ที่ผมเข้าใจนะ ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าคนที่แบบพอแล้วไม่เอาแล้วแหละ ตัวนี้เราจะไประดับที่2 มันก็จะมี Memory นะครับ พีคของฮาซิเนะนะครับ ฮาซิเนะคือตัวไหนวะ <laughs> ช่างมันเถอะ พอเราได้ตัวนี้แล้วเราอยากไประดับ3 เราต้องเอาให้หมดพวกนี้เลย น่าจะใช่นะ แล้วกด reset ไป ก็จะมี อ๋อ ระดับ3 มันก็จะขึ้น 30 มันจะเพิ่มขึ้นอีก 10 นะครับ จากระดับ1 มันจะมีของชิโอริ 20 ใช่ไหม พอเรามาระดับ3 มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 30 ระดับ4 ก็ 40 เลย เราก็ทำ quest นะครับ ทำ quest แล้วก็เอามาแลกของรางวัลนะครับ ประมาณนี้ ที่คุ้มๆนะผมว่า น่าจะเป็นตัว hard นะ มีถึง 1-15 แล้วก็จะเจอบอส เราผ่านมาได้ เจอบอส พอเจอบอสปุ๊บ มันน่าจะปลดตัวนี้ไหม ปลด hard ระดับยากนะครับ normal ก็ปกติ ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับกิจกรรมนะ แล้วที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ